หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เรื่องปัจฉิมวาร นับแต่พ.ศ. 2527 เป็นต้นมา สุขภาพของหลวงปู่เริ่มแสดงไตรลักษณะ ให้ปรากฏอย่างชัดเจน สังขารร่างกายของหลวงปู่ซึ่งก่อเกิดมาจากธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ และมีใจคลองเหมือนเราๆท่านๆ เมื่อสังขารผ่านมานานวันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามีการใช้งานมากและพักผ่อนน้อย ความทรุดโทรมก็ย่อมเกิดเร็วขึ้นกว่าปกติ กล่าวคือ สังขารร่างกายของท่าน ได้เจ็บป่วยอ่อนเพลียลงไปเป็นลำดับ ในขณะที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งญาติโยมและบรรพชิตก็หลั่งไหลกันมานมัสการท่านเพิ่มขึ้นทุกวันในท้ายที่สุดแห่งชีวิตของหลวงปู่ดู่ ด้วยปณิธานที่ตั้งไว้ว่าสู้แค่ตาย ท่านใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูง แม้บางครั้งจะมีโรคมาเบียดเบียนอย่างหนัก ท่านก็อุตส่าห์ออกไปโปรดญาติโยมเป็นปกติ พระที่อุปถากท่านได้เล่าให้ฟังว่าบางครั้งถึงขนาดท่านต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่นและมีน้ำตาคลอเบ้า ท่านก็ไม่เคยปริปากให้ใครต้องเป็นกังวลเลย ในปีท้ายๆท่านถูกตรวจพบว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว แม้นายแพทย์จะขอร้องท่านเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ท่านก็ไม่ยอมไป ท่านเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเราเคยอยากดี เมื่อดีแล้วก็เอาให้หายอยาก อย่างมากก็สู้แค่ตาย ใครจะเหมือนข้า ข้าบนตัวตาย มีบางครั้งได้รับข่าวว่าท่านล้มขณะกำลังลุกเดินออกจากห้อง เพื่อออกโปรดญาติโยมคือประมาณ 6 นาฬิกา อย่างที่เคยปฏิบัติอยู่ทุกวัน โดยปกติในยามที่สุขภาพของท่านแข็งแรงดี ท่านจะเข้าจำวัดประมาณ 4-5 ทุ่ม แต่กว่าจะจำวัดจริงๆประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง แล้วมาตื่นตอนประมาณตีสาม มาช่วงหลังที่สุขภาพของท่านไม่แข็งแรง จึงตื่นตอนประมาณตีสี่ถึงตีห้า เสร็จกิจทำวัดเช้าและกิจธุระส่วนตัวแล้วจึงออกโปรดญาติโยมที่หน้ากุฏิ ประมาณปลายปีพ.ศ. 2532 หลวงปู่ดู่พูดบ่อยครั้งในความหมายว่า ใกล้ถึงเวลาที่ท่านจะละสังขารนี้แล้ว ในช่วงท้ายของชีวิตท่าน ธรรมที่ถ่ายทอดยิ่งเด่นชัดขึ้น ไม่ใช่โดยเทศนาธรรมของท่าน หากแต่เป็นการสอนด้วยการปฏิบัติให้ดู โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิปทาในเรื่องของความอดทนสมดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานไว้ในโอวาทปฏิโมกข์ว่า ขันตีปรมังตโปตีติกขา ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง แทบจะไม่มีใครเลยนอกจากโยมอุปถากใกล้ชิดที่ทราบว่าที่ท่านนั่งรับแขกบนพื้นไม้กระดานแข็งๆทุกๆวัน ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เป็นระยะเวลานับสิบสิบปี ด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใส ใครทุกข์ใจมาท่านก็แก้ไขให้ได้รับความสบายใจกลับไปแต่เบื้องหลังก็คือ ความลำบากทางธาตุขันธ์ของท่านที่ท่านไม่เคยปริปากบอกใครกระทั่งวันหนึ่ง โยมอุปถากได้รับการไหว้วานจากท่านให้เดินไปซื้อยาทาแผลให้ท่านจึงได้มีโอกาสขอดูและเห็นแผลที่ก้นท่านซึ่งมีลักษณะแตกซ้ำๆซากๆในบริเวณเดิมเป็นที่สลดใจจนไม่อาจกั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ท่านจึงเป็นครูที่เลิศสมดังพระพุทธโอวาทที่ว่าสอนเขาอย่างไรพึงปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นดังนั้นธรรมในข้ออนัตตาซึ่งหลวงปู่ท่านยกไว้เป็นธรรมชั้นเอกท่านก็ได้ปฏิบัติให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของศิษย์ทั้งหลายแล้วถึงข้อปฏิบัติต่อหลักอนัตตาไว้อย่างบริบูรณ์จนแม้ความอาลัยอาวรณ์ในสังขารร่างกายที่จะมาหน่วงเหนี่ยวหรือสร้างความทุกข์ร้อนแก่จิตใจท่านก็มิได้ปรากฏให้เห็นเลย ในตอนบ่ายของวันก่อนหน้าที่ท่านจะมรณภาพขณะที่ท่านกำลังเอนกายพักผ่อนอยู่นั้นก็มีนายทหารอากาศผู้หนึ่งมากราบนมัสการท่านซึ่งเป็นการมาครั้งแรกหลวงปู่ดู่ได้ลุกขึ้นนั่งต้อนรับด้วยใบหน้าที่สดใสราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษกระทั่งบรรดาศิษย์ณที่นั่นเห็นผิดสังเกตหลวงปู่แสดงอาการยินดีเหมือนรอคอยบุคคลผู้นี้มานานท่านว่าต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บหายไข้เสียทีไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าท่านกำลังโปรดลูกศิษย์คนสุดท้ายของท่านหลวงปู่ดู่ท่านได้ย้ำในตอนท้ายว่าข้าขอฝากให้แกไปปฏิบัติต่อ ในคืนนั้นก็ได้มีคณะศิษย์มากราบนมัสการท่านซึ่งการมาในครั้งนี้ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเช่นกันว่าจะเป็นการมาพบกับสังขารธรรมของท่านเป็นครั้งสุดท้าย หลวงปู่ดู่ได้เล่าให้ศิษย์คณะนี้ฟังด้วยสีหน้าปกติว่า ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดในร่างกายข้าที่ไม่เจ็บปวดเลยถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าห้อง ICU ไปนานแล้วพร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่าข้าจะไปแล้วนะ ท้ายที่สุดท่านก็เมตตากล่าวย้ำให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทถึงอย่างไรก็ขออย่าได้ทิ้งการปฏิบัติก็เหมือนนักมวยขึ้นเวทีแล้วต้องชกอย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะเงอะเงินเงินนี้ดุจเป็นคำปัจฉิมวาทแห่งผู้เป็นพระบรมครูของผู้เป็นศิษย์ทุกคนอันจะไม่สามารถลืมเลือนได้เลยหลวงปู่ดู่ได้ละสังขารไปด้วยอาการอันสงบด้วยโรคหัวใจในกุฏิท่านเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาของวันพุธที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2533 อายุ 85 ปี 8 เดือน อายุพรรษา 65 พรรษา สังขารธรรมของท่านได้ตั้งบำเพ็ญกุศลโดยมีเจ้าภาพสวดอภิธรรมเรื่อยมาทุกวันมิได้ขาดตลอดระยะเวลา 459 วันจนกระทั่งได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันเสาร์ที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2534 พระคุณเจ้าหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญได้อุปสมบทและจำพรรษาอยู่ณวัดสแกมาโดยตลอดจนกระทั่งมรณภาพ ยังความเศร้าโศกและอาลัยแก่ศิษยานุศิษย์และผู้เคารพรักท่านเป็นอย่างยิ่ง อุปมาดังดวงประทีปที่เคยให้ความสว่างไสวแก่ศิษยานุศิษย์ได้ดับไป แต่เมตตาธรรมและคำสั่งสอนของท่านจะปรากฏอยู่ในดวงใจของศิษยานุศิษย์และผู้ที่เคารพรักท่านตลอดไป บัดนี้สิ่งที่คงอยู่ไม่ใช่สังขารธรรมของท่าน หากแต่เป็นหลวงปู่ดู่องค์แท้ที่ศิษย์ทุกคนจะเข้าถึงท่านได้ด้วยการสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นที่ตนเอง สมดังที่ท่านได้กล่าวไว้เป็นคติว่าตราบใดก็ตามที่แกยังไม่เห็นความดีในตัวก็ยังไม่นับว่าแกรู้จักข้า แต่ถ้าเมื่อใดแกเริ่มเห็นความดีในตัวแล้ว เมื่อนั้นข้าจึงว่าแกเริ่มรู้จักข้าดีขึ้นแล้ว ธรรมทั้งหลายที่ท่านได้พร่ำสอนทุกวรรคตอนแห่งธรรมที่บรรดาศิษย์ได้น้อมนำมาปฏิบัตินั้น ก็คือการที่ท่านได้เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามบนดวงใจของศิษย์ทุกคน ซึ่งนับวันจะเติบโตผลิดอกออกผลมีสติและปัญญาบนลำต้นที่แข็งแรงคือสมาธิ และบนพื้นดินที่มั่นคงแน่นหนาคือศีล สมดังเจตนารมณ์ที่ท่านทุ่มเททั้งชีวิต ด้วยเมตตาธรรมอันยิ่งใหญ่ อันจักหาได้ยากทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต